สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้บ่าวน้อยโคกกลางก็พาพี่ๆน้องๆนะครับมาเก็บบักม่วง เก็บบักม่วงสุกแล้วก็ม่วงดิบพร้อมครับพี่น้องนี่มันยังหลงเหลืออยู่ครับพี่น้อง นะครับ มาเก็บกันเด้อครับพี่น้องครับมะม่วงสุกพันธุ์เชอรี่นะครับนี่ครับ บางหน่วยก็ใหญ่บางหน่วยก็น้อยที่ว่าเพิ่นเก็บแล้วมันบ่เบิดครับพี่น้องนี่คือโละแล้วบ่เอาครับพี่น้องนี่ครับ ผุ่นล้นเต็มพื้นก็หลายพี่น้อง คือว่าเพิ่นบ่เอาแล้วนะครับบ่คุ้มค่าเก็บหน่วยดิบก็ยังเหลือหลายแล้วครับพี่น้องแต่ว่าบางหน่วยก็บ่ใหญ่นี่ครับหน่วยดิบก็พอได้กินอยู่ครับพี่น้องนี่ มะม่วงพันธุ์เชอรี่นะครับ พอดีพาพี่พาน้องเพิ่นมาทางไกลมาเก็บน้ำครับพี่น้อง พาพี่น้องทางไกลเพิ่นมาเก็บเพิ่นบ่มีกินครับ แต่บ่าวน้อยก็บ่ได้ถ่ายเพิ่นนะครับก็จะพาชมบรรยากาศกับบ่าวน้อยนะครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายเพิ่นดอก นะครับแล้วก็มากับบ่าวเขียวพร้อมนะครับพี่น้องนะครับ เหลือหลายพี่น้อง อันนี้จะเก็บเอาพันธุ์เชอรี่นะครับ โอ้มันก็หน่วยบ่ใหญ่ครับพี่น้องแต่ว่าก็ถือว่ากินได้อยู่บ่าวน้อยว่านี่ครับ คือข้างบนนี่ครับมึงครับ เห็นบ่น่าจะบ่เห็น ก็ซ้ำบักม่วงบ้านเฮาแหละครับพี่น้อง หน่วยบ่ใหญ่ หน่วยพอดีกินนะครับ ก็กินได้คือกันครับพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวบ่าวน้อยจะ โอ้บ่ได้เอามีดมาเนาะครับพี่น้องบ่ได้เอามีดมา เนื้อมันก็จะออกเหลืองๆนะครับสำหรับ มะม่วงพันธุ์เชอรี่โอ้ในๆครับพี่น้องติดใบทั้งบนหลาย หน่วยใหญ่อยู่ เนี่ยผู้จังซี่ก็เอาครับพี่น้องอย่าว่าบ่เอาครับเนี่ยกินได้เบิดครับพี่น้องนี่ครับ สำหรับคนที่ว่าเพิ่นบ่มีนะครับ คือว่าเพิ่นบ่เก็บเอาแล้วครับพี่น้องนี่เพิ่นบ่เก็บเอาแล้ว ปล่อยถิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยจะเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าเพิ่นเป็นหยังคือปล่อยถิ่มนะครับเนี่ยครับ คือว่าเพิ่นเก็บเอาตามที่ว่าเพิ่นคัดเวลาเก็บมันก็ฟ้าวพี่น้องมันก็บ่เห็นเบิดใบมันหลายนะครับพี่น้องนี่ครับ แต่ก่อนใบมันจะลงนี่ครับพี่น้องนี่ มันจะเอียงลงทางนี้จักหน่อยนึงคือว่าเก็บผลผลิตแล้วนะครับบ้านนี้เพิ่นจะตัดครับพี่น้อง ตัดแต่งตีนนะครับ ตัดแต่งช่วงล่างนะครับพี่น้องตัดแต่งช่วงล่างแต่งตีนมันออกครับตีนบักม่วงนะครับ แต่ว่าป่านี่ข้างบนยังบ่ตัดยอดครับเพราะว่ายังบ่สูงครับสำหรับป่านี่พี่น้องนะครับยังบ่สูงยังบ่ตัดยอด ถ้าป่าใดที่ว่ามันสูงอายุหลายปีแล้วเพิ่นก็จะตัดยอดนะครับพี่น้อง ควบคุมความสูงไว้บ่ให้เกินสี่เมตรนะครับ เก็บผลผลิตแล้วก็ตัดทุกปีเลยนะครับพี่น้อง ถ้าตัดซ่าก็บ่ได้ครับ ตัดซ่าก็คือว่า ตัดซ่าคือว่าเพิ่นจะบ่แตกยอดนะครับมันจะหนาวก่อนนะครับต้องตัดช่วงนี้ครับพี่น้องนี่ครับหน่วยนึง หน่วยนี้ก็งามอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ พอดีกินงามอยู่ คือว่าตัดซ่าเพิ่นจะบ่สูงครับพี่น้องเอ้ยบ่พี่บ่น้อยก็ลงครับพี่น้อง <laughs> คันตัดซ่านะครับเพิ่นจะบ่แตกยอดนะครับพี่น้องเพิ่นจะบ่แตกยอดใหม่ นี่ครับเบิ่ง หน่วยใหญ่เด้อครับพี่น้องอยู่ข้างบนนี่ ปลานี่ยังบ่ตัดนะครับสำหรับยอดปีหน้าจะตัดครับพี่น้องปีหน้าค่อยจะตัด เพิ่นจะตัดเฉพาะตีนมันนะครับสำหรับปีนี้ ป่านี่เพิ่นก็จะปลูกห่างกันนะครับพี่น้อง เป็นพันธุ์เชอรี่นะครับปลูกห่างกันอยู่ สองเมตรห้าสิบนะครับป่านี่ครับพี่น้องความห่างนะครับ สองเมตรห้าสิบครับพี่น้องบ่ถึงสี่เมตรสำหรับป่านี่นะครับ ไม่ถึงสี่เมตรนะครับ ระยะห่างของต้นครับพี่น้องนะครับ ระยะห่างของร่องนี้ ก็คือว่าห้าเมตรครับพี่น้องนะครับ ระยะห่างของร่องนี่ห้าเมตรนะครับ แต่ละร่องนะครับแต่ละต้นนี่ก็สามเมตรครับพี่น้อง สวนนี้สำหรับสวนนี้นะครับ แต่ว่าช่วง ช่วงนี้เพิ่นจะคือว่าเพิ่นจะเอาแบบมาตรฐานเลยเพิ่นจะปลูกเป็น สี่คูณห้าเลยครับพี่น้องนี่คือขยับจากสองเมตรห้าสิบออกเป็นสี่เมตรนะครับ นะครับ สองเมตรห้าสิบขยับออกเป็นสี่เมตรนะครับระยะห่างของต้นจะเป็นสี่เมตร ระยะห่างของแถวจะเป็นหกเมตร เพิ่นจะเฮ็ดเป็นมาตรฐานทุกป่าเลยครับสำหรับบักม่วงที่ว่าปลูกไม่ช่วงนี้ครับพี่น้อง แต่ว่าแตะกอนนี่มันจะมี รุ่นก่อนๆที่เพิ่นปลูกไว้มีสองเมตรก็มีครับพี่น้อง แต่ว่าสองเมตรนี่เพิ่นก็ เวลามันต้นหลายๆแบบนี้เพิ่นก็ตัดออกพี่น้องนี่เพิ่นก็ตัดออก ตัดออกตัดแต่งออกแล้วก็ถอนต้นออกเอาไปปลูกสวนใหม่จังซี่นะครับถ้ามันทีหลาย แล้วก็บางบางเทื่อเพิ่นก็ตัดเปลี่ยนพันธุ์ใหม่เสียบยอดใหม่นะครับตามที่คลิปเบ้าน้อยได้ลงไว้นะครับ ให้พี่ให้น้องเขาได้ชมวิธีการเปลี่ยนพันธุ์มะม่วงนะครับบ้านนี้ สมมุติว่าพันธุ์นี้ราคาบ่ดี ตลาดบ่ต้องการบ่รองรับแล้วเพิ่นก็ตัดทิ่มครับพี่น้องเอาพันธุ์ที่ว่าตลาดต้องการรองรับนะครับ เพิ่นก็จะเปลี่ยนพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าพันธุ์ใดที่ว่ามันขายดีอยู่ตลอดเพิ่นก็จะเอาไว้นะครับพี่น้อง จะบ่ค่อยเปลี่ยนแต่ตอนนี้เชอรี่หลายครับพี่น้องพันธุ์เชอรี่นะครับ หรือว่า อาร์ ทู อี ทู บ้านเรานะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าหน่วยงามอยู่ครับพี่น้อง หน่วยงามอยู่ ครับ ซ้ำหมกม่วงแก้วบ้านเฮานั่นแหละ เพราะว่าเพิ่นก็บ่เห็นเบิดครับแต่ก่อนมันจะหกกว่านี้แล้วครับพี่น้องคือว่าตอนนี้เพิ่นมาตัดแต่งตีนมันออกแล้วนะครับ ตัดแต่งเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยบ่หกนะครับ แต่กว่าจะฮอดที่ว่าเพิ่นออก กว่าจะฮอดที่ว่าเพิ่นออกหน่วยนี่ก็ หกคือเก่าแล้วครับพี่น้องแต่ละปี เพราะว่ามันก็แตกออกมาคือเก่านะครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยค่อยจะไปเก็บครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องชมบรรยากาศจังหน่อยนี่ครับ มันก็ยังเหลือนะครับพี่น้อง ทั้งถือถุงทั้งอย่างมันจะเก็บยากจังหน่อย นี่ครับ หน่วยสุกพี่น้อง นี่ครับยังมีลูกสุก เดี๋ยวบ่าวน้อยจะพาไปเบิ่งอีกพันหนึ่งบันครับพี่น้องนี่ ตัวนี้เป็นพันธุ์เชอรี่นะครับ เชอรี่หรือว่า อาร์ ทู อี ทู บ้านเรานะครับ มันก็เหลือหลายอยู่ครับพี่น้องเพราะว่าใบมันหลาย เพิ่นยังไม่ได้ตัดนะครับเดี๋ยวก็จะมาตัดนี่ออกอีกครับพี่น้องนี่ครับเนี่ย ระหว่างข้างนี่ก็จะตัดออกอีกนะครับนี่ เพิ่นจะตัดออกอีกนะครับเพื่อลดสีดยาจะสีดได้นะครับนี่คือยังงางนี่ครับพี่น้องนี่ งาสีลงมาแบบนี้ ก็จะตัดออกครับพี่น้อง ตัดออกไปซ้ำนี่ให้เพิ่นแตกไหมนะครับนี่ครับ ให้เพิ่นแตกไหมตัดออกแต่ว่ายอดยังบ่ตัดกับปีนี้ทำหัวหน้าแล้วเพิ่นว่าปีหน้าค่อยจะตัดยอดนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ถือว่าสูงหลายนะครับสำหรับปีนี้นะครับยอดเพิ่น จะแต่งแต่งแค่ตีนเพิ่นนะครับพี่น้องแต่งตีนล่างให้เพิ่นโล่ง แล้วก็แล้วก็เปิดคางแบบนี้พี่น้องตอนฉีดยารถจะได้ฉีดยาได้นะครับ นะ เดี๋ยวว่าหน่อยจะพาเบิ่งอีกพันหนึ่งนะครับแต่ละพันก็คือว่าความห่างความถี่บ่ซ้ำกันครับพี่น้อง ปลูกแต่ละแต่ละสวนนะครับสำหรับบ้านนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นพันธุ์บักกิกนะครับพี่น้องบักกิกหรือว่ากีดนะครับพันธุ์กีดนะครับเป็นสวนต่อกันระหว่างเชอรี่นะครับตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นเชอรี่ครับพี่น้องตัวนี้เป็นกีดครับพี่น้อง พันธุ์กีดนี่ระยะห่างของต้นครับพี่น้องนะครับ ระยะห่างของต้นพันธุ์กีดนี่เพิ่นจะห่างแค่สองเมตรครับพี่น้องกีด จะห่างสองเมตรนะครับสำหรับสวนนี้ครับพี่น้อง แต่ว่าอยู่สวนใหญ่พันพันกีดสวนใหญ่นี่เพิ่นจะห่างสี่เมตรครับพี่น้อง ห่างสี่เมตรคูณห้าเมตรสวนใหญ่นะครับสี่เมตรคูณห้าเมตรนะครับเป็นสวนเก่าดั้งเดิมครับพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้เป็นสวนปลูกใหม่นะครับเพิ่นจะปลูก เป็นสองเมตรนะครับระยะห่างของต้นสองเมตรนะครับ แล้วก็ระยะห่างของร่องนี่ครับพี่น้องระยะห่างของร่องนี่ก็คือว่า หกเมตรนะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวน้อยจะพาไปเบิ่งทางนี้ครับตัวนี้มันเป็นช่วงที่ว่าต่อกันมันจะกว้างจังหน่อยครับพี่น้องต่อกันกับเชอรี่คือว่าแบ่งแยกสายพันธุ์นะครับ นะครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยจะพาข้ามไปเบิ่งทางนั้น นะครับพี่น้อง ต้นนี้ก็ยังบ่สูงครับสำหรับพันธุ์กีดนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ตัดตะตีนครับพี่น้องแต่บ่ตัดหลายครับสำหรับตัวนี้ ตัดเฉพาะตีนล่างออกครับพี่น้องต้นยังน้อยอยู่นะครับต้นยังข้างในใหญ่ ตัดเฉพาะตีนล่างออกแล้วก็ ยอดก็บ่ตัดครับพี่น้องยอดก็บ่ตัดยอดก็บ่ตัด ช่วงข้างนี้ก็บ่ได้ตัดครับพี่น้องสำหรับพันธุ์กีดนะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดร่องกว้างครับพี่น้องนี่ครับ หกเมตรนะครับร่องเพิ่นครับพี่น้องพันธุ์กีดนี่จะกว้างกว่าพันธุ์เชอรี่ครับพี่น้อง แต่ละสวนแต่ละพันธุ์เพิ่นจะเฮ็ดบ่คือกันนะครับก็ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยจะพาเบิ่งพันธุ์กีดว่ามันจะพอลงเหลือบ่ เปรียบเทียบหน่วยให้เบิ่งนะครับแต่พันธุ์กีดนี่เพิ่นจะสุกช้านะครับ เพิ่นจะสุกช้ากว่าเชอรี่ยังคันได้สุกครับพี่น้อง แต่ที่เพิ่นเก็บขายคือว่าเพิ่นเก็บบักม่วงแก่ครับบ้านนี้ เก็บมะม่วงแก่บ้านเฮาก็สิว่าม่วงมันเป็ดนะครับพี่น้องด็อกเตอร์เพิ่นมาตรวจน้ำตาลตรวจความแก่นะครับ พอตรวจได้แล้วเพิ่นก็จะสั่งเก็บขายนะครับเพิ่นก็จะไปบ่มเอา หรือว่าส่งออกนอกนะครับส่งออกต่างประเทศมันก็จะอยู่ได้โดนนะครับพี่น้อง ถ้าเก็บหน่วยสุกเลยมันก็จะเละครับพี่น้อง มีบ่เนาะบัดน่ะมันต้นน้อยเพิ่นคือเอาหล่อนแท้เนาะครับพี่น้องมันต้นน้อยหลายเพิ่นเก็บจนหล่อนเลย โอ้มีคือเก่าครับพี่น้องบ่เบิดดอก ใบมันหลายพี่น้องหาบ่เห็นดอกนี่ครับ นี่หน่วยหนึงนะครับอันนี้สองหน่วยงามๆพี่น้องนี่นี่ บ่เห็นครับนี่พันธุ์กีดจะแตกต่างกันครับพี่น้องพันธุ์กีด ถ้าตัวใดถึกแดง ถึกแดดนี่แก้มจะแดงๆครับพี่น้องสำหรับพันธุ์กีดนะครับถึกแดดนี่ แก้มจะแดงๆครับพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นอยู่อยู่ฝั่งนี้อย่าบ่ค่อยถึกแดดถึกแต่แดดยามมื้อแลงมันก็เลยออกสีเขียวครับหน่วยใหญ่นะครับพี่น้องเนี่ย ที่เก็บขายหน่วยละเกือบสองโลก็มีครับพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นเก็บขายอันนี้คือลงเรือที่ว่าเพิ่นเก็บบ่เบิดครับ พันธุ์กีดนี่ลูกใหญ่ครับพี่น้อง สองโลนะครับ ถ้ามันดกหลายมันก็หน่วยบ่ใหญ่นะครับพี่น้อง แต่ว่าถ้าบ่ค่อยดกห่างๆนี่ก็ หน่วยเป็นสองโลพุ่นล่ะครับพี่น้อง โลเคิงโลซีจังซี่นะครับเคยเอาไปสั่งเบิ่งอยู่ครับพี่น้องหน่วยใหญ่แฮงครับสำหรับพันธุ์กีด แต่ว่าถ้าลูกดกลูกดกต้นเตี้ยแบบนี้ครับพี่น้องก็จะบ่บ่ค่อยใหญ่ปานใดจะอยู่ประมาณโลโลหน่อยๆครับพี่น้องเพราะว่าลูกเพิ่นดกนะครับ นี่ครับ เก็บเรียบร้อยครับตัวนี้ แต่ว่าก็หลงเหลืออยู่ นี่ครับพี่น้องก็ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งป๊าบนี่ครับพี่น้องหน่วยหนึงข้างในใหญ่เดี๋ยวบ่าวน้อยเอามาให้เบิ่งครับ บ่าวน้อยมาให้พี่น้องเบิ่ง ก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับพี่น้องเพิ่นบ่เห็นมันอยู่ในใบเนาะ มันหายากนี่ครับพี่น้อง นี่ก็ถือว่าใหญ่เด้อครับพี่น้องนี่ ก็บ่ได้น้อยปานใดนี่นะครับเพิ่นจะคัดขายเอารุ่นนี้เลยครับพี่น้องนี่ หรือว่าน้อยกว่านี้หน่อยนึงนะครับที่คัดขาย เอาไปขายนะครับ สำหรับพันธุ์กีดนะครับพี่น้อง ก็หลงเหลือพี่น้องมาเก็บเอาครับพี่ๆน้องๆผู้ใดอยู่ใกล้นะครับทักมาหาบ่าวน้อยโคกกลางครับ พามาเก็บ มื้อนี้ก็พาพี่น้องทางอาฟูลาครับพี่น้องมาเก็บ พี่น้องทางอาฟูลามาเก็บแต่ผมก็บ่ได้ทายเพิ่นก็คือว่าพาเพิ่นไปเก็บทางพุ่นนะครับขออนุญาตหัวหน้าแล้ว พาเพิ่นเข้าไปเก็บทางพุ่นบ่าวน้อยก็พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ นำกันครับพี่น้อง บ่าวน้อยก็จะพาไปเบิ่งนี่ครับสวนช่วงนี้ที่ว่าเพิ่นปลูกไม้นะครับพี่น้อง สวนปลูกไม้คือว่ามาตรฐานเพิ่นจะเฮ็ด เฮ็ดแบบซ้ำกันเบิดครับพี่น้องช่วงหลังๆมานี่ ผมว่าน่าจะด็อกเตอร์บ้านเพิ่นน่าจะคือว่าวิจัยออกมาแล้ว ก็คือว่ามาตรฐานซ้ำนี้นะครับพี่น้อง เพราะว่านี่คือจังพันธุ์นี่ก็ถือว่าทีเกินไปนะครับ ถ้าต้นน้อยอยู่ก็บ่เป็นหยังต้นใหญ่มามันก็จะต้องขยายออกลิ้นจี้ขึ้นครับพี่น้องก็ได้ได้ถอนออกมาปลูกใหม่ขยายใหม่ นะครับเพิ่นปลูกไว้ทีนะครับ ผลผลิตมันน่าจะสู่ห่างบ่ได้นะครับเพิ่นก็เลยปรับใส่ใหม่ขยายใหม่ครับพี่น้องครับ ลมแห้งจักหน่อยเด้อครับพี่น้องบ่าวน้อยพายางมาทางนี้ทะลุออกมานี่ จะเป็นสวนน้อยครับพี่น้องบัดสวนน้อยปลูกไม้เป็นพันธุ์เชอรี่นะครับ นี่ครับ คือมาตรฐานเพิ่นนะครับสวนนี้บัด ช่วงหลังๆมาจะปลูกซ้ำนี่เบิดเลยครับพี่น้อง จะเป็นลิ้นกี หรือว่าบักม่วงนะครับอะโวคาโดนะครับ เพิ่นจะเฮ็ดซ้ำกันเลยครับนี่นี่ก็เป็นพันธุ์เชอรี่ครับพี่น้องนี่ พันธุ์เชอรี่ได้สองปีครับพี่น้อง สองปีกำลังจะเข้าปีสามครับ ปีที่สี่เพิ่นก็จะเอาหมากครับสำหรับบ้านนี้นะครับ เดี๋ยวฮอดฤดูกาลเพิ่นก็จะออกดอกครับพี่น้องออกดอกก็ต้องมาตัดทิ้งเบิดแล้วครับพี่น้องนี่ประมาณ ห้าร้อยไร่ครับปลูกไม้นะ ห้าร้อยไร่บ่อยู่ครับ สุดลูกหูลูกตาเบิ่งครับพี่น้อง ทางนี้ก็บ่แม่นน้อยๆนะครับพุ่น โอ้ยข้างบนนี่ครับพี่น้องพุ่น ติด พุ่นครับติดหมองเขียวๆเลาะเขาพุ่นครับพี่น้อง ก็เป็นพันธุ์เชอรี่ปลูกไม้เบิดครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับมาตรฐานเพิ่นที่ปลูกไม้บัดนี้ครับพี่น้องนี่ ระยะห่างของแถวนะครับแต่ละแถวนี่คือหกเมตรครับพี่น้องมาตรฐานเลยหกเมตร ยกล่องขึ้นจักหน่อยครับพี่น้องแต่ตอนนี้ยังวางสายยางเส้นเดียวครับพี่น้อง ระบบปุ๋ยระบบน้ำแล้วก็ฮอร์โมนจะมาน้ำกันเลยครับพี่น้อง ปุ๋ยน้ำฮอร์โมนมาน้ำกันเลย พอต้นใหญ่ขึ้นจักหน่อยเพิ่นก็จะมาวางเพิ่มอีกสายหนึ่งครับพี่น้องสายน้ำหยดนะครับ เพิ่มให้อีกสายหนึ่งนะครับก่อน ประมาณปีที่สามครับพี่น้องเพิ่นจะมาเริ่มวางสายน้ำหยดให้ปีที่สาม แล้วก็ตัดดอกตัดหยังถิ่มแล้วก็ปีที่สี่ ปีที่สี่ก็เริ่มเอาผลผลิตครับพี่น้องเก็บผลผลิตขายนะครับนี่ครับ ก็ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆผู้ใดอยากจะปลูกบักม่วงนะครับหรือว่าเฮาก็ปรับใส่ตามพื้นที่เฮานะครับถ้าปลูกที่ก็นี่ก็ได้อยู่แต่ว่าผมว่าปลูกซ้ำนี่จะพอดีครับพี่น้องสี่เมตรหรือห้าเมตรประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้คือสี่เมตรครับพี่น้องมาตรฐานใหม่เพิ่นครับพี่น้อง สี่เมตร เพิ่นจะปลูกซ้ำนี่ครับตอนนี้ลองไปปรับใส่เบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับน้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับน้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับ พี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาโดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่ๆน้องครับ ก็ลองไปปรับใส่เบิ่งนะครับพี่น้องผู้ใดจะว่าจะปลูกเฮ็ดสวนหมกม่วงนะครับจะห่างก็ดีก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าที่ก็หนีเบ้าน้อยคิดว่าบ่ดีครับพี่น้องถ้าที่ก็หนี ที่ไรก็บ่ดีนะครับให้มันห่างแน่เพิ่นจะได้มี ช่องว่างจักหน่อยนะครับแล้วก็เก็บผลผลิตแล้วเพิ่นก็จะบังคับไว้บ่ให้เกินสี่เมตรนะครับความสูงตัดทุกปีครับพี่น้องบ่ต้องย่านตายแตกไม่ทุกปีออกหน่วยทุกปีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวน้อยก็ขออนุญาตจะไปเก็บบักม่วงซอยพี่ซอยน้อยของเพิ่นต่อนะครับพี่น้องครับ ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่พี่น้องครับ